Rasmus Hojlund กองหน้าคนใหม่ของ Manchester United นะเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีกองหน้าชาวเดนมาร์กมาด้วยราคา เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ตอนนี้มีข่าวว่าพบอาการบาดเจ็บและยังไม่พอครับแลดูมีทรงแล้วอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บที่มีโอกาสจะเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรัง เรื่องราวมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังครับว่าอาการบาดเจ็บของ Rasmus Hojlund เนี่ยมันคืออาการบาดเจ็บอะไร มันสุ่มเสี่ยงยังไงและที่มาที่ไปมันเกิดจากอะไรและคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของสิ่งที่เอริกเทนฮากได้ทำการกดดัน push แมนยูให้สร้างเล้าหรือว่าสถานที่รวมตัวก่อนการแข่งขันในบ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งก่อนหน้านี้มันถูกเป็นเล้าหรือว่ามันเป็นสวีทที่ วี ไอ พี Member หรือว่าผู้ที่ครองตั๋ว วี ไอ พี เนี่ยสามารถมา hang out ตรงนั้นได้ เก้าสิบ นาทีก่อนเกมแต่ตอนนี้เทนฮาก ได้ทำการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติและตรงนั้นเป็นสถานที่ของนักเตะเพื่อให้มารวมตัวกันก่อนแข่งขันเพื่อมาพูดคุยเรื่องแท็กติกหรือโภชนาการมากินข้าวอะไรก็ตามแต่เทนฮากเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างมากๆในสโมสร Manchester United เรามาเริ่มต้นด้วยข่าว Rasmus Hojlund ละกันคุณผู้ชมครับเชื่อว่านี่น่าจะเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหนักอกหนักใจนิดนึงว่าเฮ้ย เพิ่งซื้อมาเนี่ยเจ็บแล้วเหรอมันอะไรยังไง มาดูรายงานข่าวกันครับซึ่งข่าวนี้รายงานมาจาก Mail Sport นะครับผู้สื่อข่าวมีชื่อว่าแมตต์ฮิวจ์นะครับซึ่ง Mail Sport เนี่ยก็ยังพอเชื่อฟังน่าเชื่อถือได้นะครับในเรื่องของแบบว่าเบื้องหลังลับลมคมในหรือว่ามันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่สโมสรไม่ชี้แจงบอกแฟนบอลหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าลองฟังหูไว้หูแล้วกันครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มเล่าสู่ฟังข่าวกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ในช่วงสัปดาห์ก่อนนี้นะครับ Rasmus Hojlund เนี่ยได้ทำการตรวจร่างกายกับ Manchester United และใช้เวลาตรวจสภาพร่างกายนานผิดปกตินิดหนึ่งแฟนบอลก็รอกันไปสิครับว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ฮอยลุนจะเปิดตัวเมื่อไหร่ฮอยลุนจะเปิดตัวทำไมไม่เปิดตัวที่นึงตอนนี้เริ่มได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไมเคสของ Rasmus Hojlund เนี่ยใช้เวลาเปิดตัวนานกว่าปกตินิดหน่อยจากการรายงานของข่าวนะครับเขาชี้แจงมาว่าในการตรวจสภาพร่างกายของ Rasmus Hojlund เนี่ย ทีมงานแพทย์ของ Manchester United ได้ตรวจพบบางสิ่งบางอย่างในช่วงหลังของ Rasmus Hojlund ทีนี้ทีมแพทย์ของ Manchester United นะครับก็ส่ง Rasmus Hojlund เข้าไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อ เช็คอาการนี้ว่าเอ๊ะ จุดที่มันบ่งบอกมีปัญหาเนี่ยมันคืออะไรไงกันแน่แล้วผลของ เอ็ม อาร์ ไอ บอกว่า Rasmus Hojlund มีอาการบาดเจ็บที่หลังหรือที่เขาชี้แจงมาว่า stress response hotspot in the back ซึ่งถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยนะครับมันก็คืออาการบาดเจ็บที่หลังที่เกิดจากการ over ใช้กล้ามเนื้อหรือว่า over ใช้ส่วนร่างกายตรงนั้นเยอะเกินไปซึ่งอาการนี้นะครับมันสุ่มเสี่ยงต่อการให้เกิด stress fracture หรือถ้าเป็นภาษาไทยนะครับก็คือ อาการร้าวของกระดูก ที่เกิดจากการใช้ ส่วนสภาพร่างกายตรงนั้นเยอะเกินไปหรือว่า overwork กล้ามเนื้อหรือว่า overwork ส่วนร่างกายตรงนั้นเยอะเกินไปซึ่ง เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะในหมู่กลุ่มนักกีฬามืออาชีพในวัยหนุ่มซึ่งในตัวเนื้อหาข่าวนะครับก็ได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนว่าเนี่ยเป็นอาการที่ไม่ได้แปลกใหม่อะไร และจะเกิดขึ้นหรือผลจะแสดง ค่อนข้างบ่อยนะครับในหมู่นักเตะหรือหมู่นักกีฬาที่ ผ่านการซ้อมหนักๆมาตั้งแต่ในวัยเด็กถ้าใครเคยไปดูประวัติของ Rasmus Hojlund นะครับ Rasmus Hojlund เนี่ยเป็นนักกีฬาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเทนนิสนักกีฬาว่ายน้ำและต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในแวดวงการแข่งขันตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยเขาจะผ่านการซ้อมผ่านความฟิตผ่านความอะไรก็ตามแต่ของร่างกายใช้ร่างกายค่อนข้างเปลืองและแล้วพอระยะเวลาผ่านไปนักเตะเหล่านั้นหรือนักกีฬาเหล่านั้นไม่ได้ดูแลบริหารร่างกายอย่างดีไม่ให้เวลาพักผ่อนร่างกายมากเพียงพอหรือว่าไม่พักผ่อนจุดจุดนั้นที่มันเกิด overwork ของ กล้ามเนื้อหรือว่าจุดร่างกายตรงนั้นเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บเรื้อรังหรืออาการบาดเจ็บระยะยาวในอนาคตในจุดจุดนั้นเพราะฉะนั้นในตัวเนื้อหาข่าวก็รายงานมาต่อนะครับว่าทีมงานแพทย์ของแมนยูหรือว่าเขาได้ทำการประชุมหารือกันแล้วครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถแก้ไขกันได้ครับคุณผู้ชมการแก้ไขง่ายๆเลยก็คือให้เวลานักเตะพักผ่อนครับคุณต้องให้เวลานักเตะพักผ่อนและก็ห้ามรีบใช้งานนักเตะ หนักจนเกินไป ในตัวเนื้อหาข่าวนะครับเขาก็ชี้แจงมาว่าในทีมงานที่ตรวจผล เอ็ม อาร์ ไอ Mail Sport เนี่ยไปถามซักถามข้อมูลต่อนะครับว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้นักเตะไม่สามารถลงเล่นได้แบบถี่หรือไม่สามารถใช้งานนักเตะได้แบบอย่างสม่ำเสมอแบบเรื่อยๆหมายถึงว่าสมมตินะครับว่าสัปดาห์หนึ่งมีเตะ สองสาม นัดนั่นอาจจะทำให้ Rasmus Hojlund ไม่สามารถเล่นได้สัปดาห์ละสองนัดหรือสัปดาห์ละสามนัดต้องค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ แล้วจนกว่าอาการบาดเจ็บนั้นในจุดๆนั้นเนี่ยมันจะหายไปหรือเริ่มดูดีขึ้นตามกาลเวลา ถึงจะกลับมาใช้ร่างกายได้อย่างเต็มที่และอาจจะกลับไปเล่นฟุตบอลแบบสัปดาห์ละสองครั้งสามครั้งได้อย่างปกติแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้เลยคือเรื่องของการพักผ่อนกล้ามเนื้อหรือการพักผ่อนจุดตรงนั้นที่เกิดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและในตัวเนื้อหาข่าวนะครับก็บอกว่า Manchester United เนี่ยไม่ได้คอมเมนต์ต่ออะไรจากนี้หรือว่าไม่ได้แสดงความเห็นอะไรเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ Rasmus Hojlund มากไปกว่าที่สโมสรรายงานมาสโมสรรายงานมาว่า Rasmus Hojlund จะไม่สามารถลงเล่นได้ในสองสัปดาห์หรือสองเกมแรกที่เราต้องเจอกับวูฟแฮมตันและกับสเปอร์คุณผู้ชมนั่นคือสองนัดแรกของแมนยูและ Rasmus Hojlund ไม่น่าจะได้มีชื่อลงเล่นแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองนะครับแต่หลังจากนั้น Rasmus Hojlund อาจจะกลับมามีชื่อได้ที่สำคัญน่าจะได้เห็นภาพซ้อมของ Rasmus Hojlund ต่อจากนี้สองอาทิตย์ถัดไปนะครับแต่ในตัวเนื้อหาข่าวก็บอกครับว่า ในระหว่างนี้มันไม่ได้แปลว่า Rasmus Hojlund ไม่สามารถซ้อมอะไรได้ยังสามารถซ้อมได้เพียงแค่ว่าต้องเป็นการซ้อมที่ไม่ได้ใช้ร่างกายจนเกินไปหรือว่าไม่ได้ใช้จุดจุดนั้นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยจนเกินไปก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่า อาการบาดเจ็บของ Rasmus Hojlund เนี่ยจะมีทีท่าว่าจะดีเร็วขึ้นนานมากน้อยเร็วแค่ไหนก็ติดตามกันต่อไปคุณผู้ชมทีนี้ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นอีกต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นความเปลี่ยนแปลงของในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เป็นการผลักดันจากเอริกเทนฮากอีกแล้วและอีกหนึ่งคนที่ต้องขอบคุณเลยก็คือริชาร์ดอาร์โนครับผมที่เป็นหนึ่งคนที่ช่วยผลักดันโปรเจกต์นี้เช่นเดียวกันเหมือนที่ผมชี้แจงช่วงต้นคลิปของผมนะว่าณตอนนี้เนี่ยเอริกเทนฮากสามารถหาพื้นที่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดให้นักเตะมารวมตัวกันก่อนเกมได้เพื่อพูดคุยเรื่องแท็กติกหรือนักเตะจะมา กินอาหารที่มัน เป็นพวกแบบว่าเป็นอาหารพลังงานดีพลังงานสูงและจะส่งผลดีต่อการแข่งขันในระยะยาวนะ ก่อนหน้านี้นะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็น hospitality suite หรือว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับแขก วี ไอ พี หรือว่าเป็นพื้นที่สำหรับซื้อบัตร วี ไอ พี อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นพื้นที่เรียกแบบว่า commercial อ่ะเป็นพื้นที่เรียกเงินเฉยๆไม่ได้ ส่งผลดีต่อนักเตะหรือว่าไม่ได้ใช้พื้นที่ ให้นักเตะได้เกิดผลประโยชน์อะไรแต่ว่ามันทำให้แฟนบอลที่มีตังเข้ามาพูดคุย hang out ตรงนั้นเฉยๆเทนฮากเลยเข้าไปพูดคุยกับบอร์ดและ push กดดันโปรเจกต์นี้ว่าผมขอพื้นที่ตรงนี้เพื่อเอามาเป็นแหล่งรวมตัวนักเตะก่อนการแข่งขันเราจะมาพูดคุยเรื่องแท็กติกแล้วก็มีบริการอาหารให้นักเตะกินก่อนการแข่งขันซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ทุกครั้งที่เตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับนักเตะจะไปรวมตัวกันที่ The Lowry Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมรวมตัวนะครับพอรวมตัวเสร็จแล้วก็ต้องนั่งรถบัสไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่ออีกหนึ่งทีนี่แหละครับคือสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลง อยากให้นักเตะมา onsite ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมานัดตัวมารวมตัวกันตรงนี้พูดคุยเรื่องแท็กติกให้มันเป็นหนึ่งเดียวและที่สำคัญเลยนะครับมันแสดงความเห็นชัดเจนครับว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ยเราเริ่มหาผลงานในสนามเราเริ่มเปลี่ยนแปลงสโมสรไปในทิศทางที่มันมีคำว่าสโมสรฟุตบอลแบบเต็มเปี่ยมการอ้างอิงถึงเรื่องของโฆษณาหรือว่า ฟุตบอลที่ มันเป็นการตลาดเยอะเกินไปมันเริ่มละลายหายไปแล้วคุณผู้ชมครับมันเริ่มกลับมาเป็นฟุตบอลเพื่อแฟนบอลมันเป็นมันเริ่มกลับมาเป็นฟุตบอลเพื่อผลงานในสนามจริงๆก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าฟุตบอลปีนี้ของ Manchester United จะจบอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละครับคอมเมนต์มากันข้างล่างครับว่า ทุกคนคิดว่าแมนยูปีนี้จบอันดับที่เท่าไหร่ส่วนแถมข่าวอีกนิดนึงแล้วกันนะครับข่าวของแฮร์รี่แม็กควายนะณตอนนี้เนี่ยมีการรายงานกันมาจากสื่อฝั่งทางด้านของเวสต์แฮมนะครับเขาชี้แจงมาว่าณตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใกล้ที่จะได้ข้อสรุปใกล้ที่จะได้ข้อตกลงเพื่อ การเจรจาดีลแฮร์รี่แม็กควายมีโอกาสที่แฮร์รี่แม็กควายจะได้ย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมโอกาสตอนนี้ค่อนข้างสูงนะครับและทีนี้เนี่ยมีหนึ่งแหล่งนะครับอันนี้แหล่งนี้ฟังหูไว้หูแล้วกันคุณผู้ชม ทวิตเตอร์เนี่ยนะเขาชี้แจงว่าเขาเป็น ex employee ของเวสต์แฮมหรือว่าเขาเป็นพนักงานเก่าของเวสต์แฮมที่ออกมาทำ Twitter แล้วก็ออกมาทำข่าวเกี่ยวกับเวสต์แฮมเขาบอกว่าเดวิดมอยเนี่ย สัญญาปลอกแขนกัปตันทีมให้กับแฮร์รี่แม็กควายถ้าหากแฮร์รี่แม็กควายย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมสำเร็จก็เดวิดมอยนะครับปลอกแขนกัปตันทีมมาล่ออีกแล้วครับผมก็ไม่รู้ครับว่า <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับผมก็รอดูกันไปนะจ๊ะโชคดีนะครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วเจอกันในพรีเมียร์ลีกถ้าดีลของนายได้ย้ายแบบสำเร็จเสร็จสิ้นก็ดีใจด้วยนะครับผมขอโทษทีครับผมโทษทีพอดีออกหน้าออกตาเยอะเกินไปใครที่เพิ่งรู้จักกันนะครับอย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้ด้วยนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะเดือนนี้โปรเจกต์ของเรามุ่งเข้าไปสู่ แปดพัน subscriber นะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลากดกระดิ่งกดกระดิ่งอันแรกนะมันจะได้แจ้งเตือนเวลาเราไลฟ์สดและเวลาเราอัปโหลดคลิปวิดีโอแบบปกติอย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ